วันนี้เราจะพาทุกคนไปขับรถเล่น แล้วพาไปปีนบันได สองพัน ขั้น ในวัดที่อยู่บนภูเขา แล้วมาดูกันว่าการผจญภัยในครั้งนี้จะสนุกมันฮาขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์กด sub และเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ
หนีเที่ยวเดอะซีรีส์
เอาละครับหนีเที่ยวเดอะซีรีส์ใน part นี้นะครับจะเป็น part ของข้างทางนะครับผมผมเจออะไรข้างทางเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูหมดเลยนะฮะจุดหมายเริ่มต้นของเรานะครับอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมแล้วก็ข้างทางก็จะมีที่ให้เที่ยวมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหนีเที่ยวแล้วก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับวันนี้เราจะเอาอุปกรณ์ไปให้น้อยที่สุดภายในหนึ่งกระเป๋านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์เราก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักๆเลยก็คือเราจะพก power bank ไปด้วยนะนี่ power bank ก้อนใหญ่ๆเลยโดยที่เราจะเอาใส่กระเป๋านี้ไปเลยนะครับกระเป๋านี้นะฮะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนั่นแหละแต่ผมจะเอามาใส่อุปกรณ์พวกนี้นะครับแล้วก็มีสายชาร์จครับผมสายชาร์จแบบชาร์จไวนะของ iPhone ยัดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มีหัวชาร์จ iPhone ไปด้วย แล้วก็ที่ชาร์จ Apple Watch ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปชาร์จ Apple Watch นะเพราะว่า Apple Watch ผมเนี่ยมันเหลืออยู่เอ่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเอาชาร์จไปด้วยเลยแล้วกันอ่าก็ยัดใส่เข้าไป แล้วก็มีหัวชาร์จสำหรับ GoPro นะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จตาม power bank ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับก็เอาไปด้วยนะฮะอย่างสุดท้ายนะครับเป็นครีมกันแดดนะครับนี่ครีมกันแดดแล้วก็มีผ้านิดหน่อยครับยัดเข้าไปเลยนะอันนี้ผ้าไว้เช็ดเหงื่อนะครับเผื่อเราได้ปีนบันไดหรือว่าเราร้อนนะครับปั๊บจบนะครับส่วนกล้อง GoPro ผมก็จะถือถ่ายคลิปไปนะฮะนี่ครับหมดแล้วครับกระเป๋าเดียวนะฮะบรรจุได้เยอะนะครับถ้าเป็นเครื่องสำอางนี่โอ้โหสบายๆเลยนะฮะใครสนใจนะครับผมมีตะกร้าปักไว้ในคลิปนะฮะไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า
ก่อนจะไปขับรถข้างนอกนะครับเราก็ต้องทาครีมกันแดดไว้ก่อน เพราะว่าแดดเมืองไทยนี่ร้อนมากๆเลยนะ ทาครีมเสร็จก็ใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะ ป้องกันแดดให้เต็มที่ครับ เพราะว่าโรคผิวหนังไม่ใช่เรื่องตลก
ว้าววันนี้แดดแรงใช้ได้ครับผม ไม่ใช่แรงใช้ได้หรอกมันแรงมากๆเลยนะฮะเอาล่ะเราเตรียมตัวกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเอากระเป๋าใส่ในนี้แล้วนะนี่กระเป๋าชมพูของเรานะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์นะครับไม่นับนะใส่ในนี้ปุ๊บแล้วก็ปิดปุ๊บจบของไม่เยอะครับปกติแล้วผมจะใส่ของแบบโคตรเยอะเลยไปออกเดินทางกันได้เลยวู้ฮู้
I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong.
ต่อมาผมก็มาแวะกินข้าวข้างทางนะครับ ผมก็จะกินเป็นต้มแซ่บแล้วก็ลาบก้อย มีกาแฟดำด้วยนะครับ วันนี้เติมพลังงานให้เต็มที่เลย จะบอกว่าลาบก้อยร้านนี้อร่อยมากครับ ยิ่งเฉพาะต้มแซ่บนะ โอ้โห โคตรอร่อย อืม นัวหลาย นี่ครับผมกินเสร็จแล้วต้มแซ่บแทบไม่เหลือ คะแนนเต็มสิบให้สิบเลยครับร้านนี้อร่อยมาก กินข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อได้เลย
Until I realized we were different types, carrying a different triggers, scaring us to death. Oh, someday we will collide someplace where we can hide our space.
Forget the world outside,
ตรงนี้นะครับเป็นลานกาง เต็นท์นะครับของอุทยานนะตอนผมมาครั้งแรกนะครับมันน้ำขึ้น
just for a while.
น้ำขึ้นมากๆก็เป็นวิวแบบ
We will be fine, safe place,
วิวแบบนี้นะฮะมีชิง ชงชิงช้าตรงนั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปขี่ชิงช้ากัน
just you and I, always. I will wait for us to collide. I'll wait, I'll wait.
นี่ครับเป็นชิงช้าแล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับบรรยากาศดีใช้ได้ครับไป ไปกันต่อครับ
Till I realized that I need, need you, you didn't meet. But that's all days, now that we see each other. Can we slow down, start over?
ตอนนี้นะครับผมได้จอดพักรถนะฮะชาร์จโทรศัพท์กินน้ำนะครับผมดูวิวนี่สิทุกคนสงบมากโหสงบมากทุกคนก็จอดในร่มนะร่มต้นไม้เอาล่ะผมได้ชาร์จแบตทิ้งไว้นะครับเป็นแบตเอ่อของ AirPods นะครับผมนี่ใช้ power bank ตัวนี้นะอึดมากครับแล้วก็แบตเยอะมากเลยนะนี่ผมชาร์จเต็มแล้วนะเนี่ยเออเดี๋ยวผมถอด ปึ๊บเรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาไปใช้เลยนะฮะแล้วก็กระเป๋าเราก็ได้ใช้เหมือนกันนะครับนี่ นะใส่พวกแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็เสร็จแล้วนะใส่ในกระเป๋านี่เลยเฮ้ยแล้วกระเป๋านี้มันใสด้วยนะทุกคนนี่พอใส่เราก็จะเห็นของข้างในนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมีผ้าห่มมีสายชาร์จมีอันนี้นะครับพลิกมาทางนี้ก็เนี่ยครับที่ชาร์จแบต GoPro นะครับเห็นหมดเลยนะใส่ภายในกระเป๋าเดียวนะครับอันนี้กระเป๋าไซส์ใหญ่เลยนะผมสั่งมาเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับนี่ ปึ๊บ นี่ฮะพกได้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะพกขึ้นเขาไปด้วยนะโอเค นะ ไหน AirPods มาซิสุดยอดเลยนะครับแล้วเราก็เก็บใต้เบาะแบบนี้ได้เลยนะปึ๊บจบเอาเลยครับผมเดี๋ยวพักสักนิดเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับไปเดี๋ยวมีคนมาเจอผมนะมึงพูดอะไรคนเดียว เอาละทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังจัดของนะใส่กระเป๋านี่นะครับผมก็จะใส่เอ่อ AirPods นะครับกุญแจรถแล้วก็มีผ้าด้วยนะครับแล้วก็ใส่นาฬิกา Apple Watch นะครับเพราะว่าการขึ้นบันไดมันต้อง cardio แน่นอนนะฮะโอเคมา จัดไปโอเคครับผมมาเตรียมพร้อมแล้วบันไดนี่มีประมาณ หนึ่งพัน ขั้นนะครับมือใหม่ปีนได้นะครับขาใหม่ปีนได้นะฮะมาเราจะมาลองปีนกันเลยดีกว่านะครับนี่ผมเอากระเป๋ามาด้วยนะมา พร้อม ดูซิว่าเราจะปีนได้หรือเปล่าขั้นที่หนึ่งโอเค โห มาดูสิ หนึ่งพันขั้นจะแค่ไหนกันเชียว <laughs> มันจะเท่าภูสิงห์บ้านผมหรือเปล่า ภูสิงห์บ้านผมอะฮะอืมอันนั้นน่าจะมีสักสามร้อยขั้นมั้งอืมแต่นี่น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ จัดไปครับผม โอ้ร้อน ขอใส่หมวกก่อน ดูสิว่าค่าหัวใจเราจะได้เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพื้นต่างระดับนี่หว่า ก็เห็นพระอยู่นะ ไม่เหมือนภูสิงห์บ้านผมเลย ภูสิงห์บ้านผมแทบไม่เห็นพระข้างบนฮะ น่าจะชันกว่า แต่ขึ้นมาได้นิดเดียวก็เริ่มชันแล้วนะ บันไดเขาก็ไม่ได้หนานะครับ บางๆนิดเดียวนะ เขาน่าจะนับขั้นประมาณนี้แหละมั้ง ตอนนี้กี่ขั้นแล้วไม่รู้ แต่ว่าดูสูงนิดนึงนะ ตอนนี้ การเต้นของหัวใจผม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ผมต้องค่อยๆไปครับ โอ้ โห ขึ้นมาไกลใช้ได้นะ แต่ก็ ยังเหลืออีก น่าจะไม่ไกล น่าจะขึ้นได้สักร้อย ร้อยขั้นแล้ว ค่อยๆไปครับทีละขั้น เป็นการวัดใจตัวเองนะ ว่าจะปีนได้หรือเปล่า โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นลาดชันนะ อืม โอเค ถึงช่วงพักช่วงแรกครับ ถือว่า กินแรงใช้ได้ เราต้องคำนวณด้วยนะครับ ว่าเราต้องเดินลงด้วย <laughs> คนอ้วนแบบผมจะมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ถือว่าเป็นการ cardio ไปในตัวครับ ตอนนี้ห้านาทีแล้ว ไปกันต่อ นะ ใส่หมวกก่อน อากาศร้อน ดีนะครับที่เราทากันแดดตอนเช้ามาแล้ว ใส่แค่หมวกแบบนี้ก็น่าจะโอเคนะ ไป แต่เราเอานี้มาด้วยครับ เผื่อได้ซื้อน้ำลงไปด้วย แต่จะว่าไปก็เหลืออีกสูงนะ ดูดิ สูงมากอะ <laughs> ดอยสุเทพจะไม่สูงประมาณนี้นะ เป็นบันไดที่ชันเฉยๆนะดอยสุเทพ อันนี้มันไม่ค่อยชันแต่ว่ามันยาว ก็ถือว่าดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ คนบ้าอะไรมาปีนเขาบ่ายสองครึ่ง ร้อนก็ร้อน เริ่มบ่นแล้วทีนี้ ผมเชื่อนะครับว่าอาการเหนื่อยที่เกิดขึ้นในแต่ละอย่างที่เราทำมันเหนื่อยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ร่างกายเราอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันยังไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคิดซะว่าถ้าร่างกายของคุณอ่ะมันเหนื่อย มันอยากจะยอมแพ้ มันยังเหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณต้องใช้มัน นี่ผมเหนื่อย ผมอยากจะเดินลง แต่ผมบอกว่ามึงเหลืออีกตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมมึงไม่สู้วะ เป็น คำสอนจากเดวิดกอกินนะครับ เขาบอกว่าอย่ายอมนะครับ อย่ายอมให้ความเหนื่อยล้ามันชนะเรา เฮ้ย มีคนตั้งหินด้วยทุกคน ดูดิ ข้างหลังผม โห เขาออกไปตั้งหินตรงนั้นเลยเหรอ อืม ทุกคนอยากให้มีโดรนไหมครับ ผมอยากซื้อโดรนมากแต่ผมบินไม่เป็น ถ้ามีโดรนน่าจะได้ดูมุมสูงอะไรเงี้ย ใครอยากให้ผมซื้อโดรนนะครับ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ซีรีส์หนีเที่ยวเราจะได้อัปเกรดสักที มีทุนทรัพย์อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อโดรน เพราะไม่มั่นใจว่าตัวเองจะบินโดรนได้ เห็นเขาบินโดรนชนต้นมนต้นไม้อะไรเงี้ย ก็กลัวนะครับ ตอนนี้นะฮะ ผมนั่งพักอยู่ข้างบันได ดีที่มันยังมีร่มน้อยๆอยู่ เราขึ้นมาสูงมากทุกคนความรู้สึกตอน ปีนภูกระดึง ลอยเข้ามาในหัว เขาพามาอยู่ โอเค โอ้ อืม โอ้ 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 ข้างในร่างกายตอนนี้เริ่มร้อนขึ้น แต่เลยนิดเดียวครับ อ่า ไปไปกันต่อสู้วะ ไป อีกนิดเดียวครับ นิดเดียว โอ้ เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วครับไม่อยากคิดสภาพตอนมาขึ้นตอนฝนตกนะ อีกไม่กี่ขั้นแล้วฮะ อีกไม่กี่ขั้นแล้วโอ้ เฮ้ย ในที่สุด ก็มาถึง ถึงสักที ถึงแล้ว ฮ่า ฮ่า ถึงแล้ว โอ้ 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 yes sir yes เกือบตายโอ้โหวิววันนี้ โอ้โหดูวิววันนี้ดิ มี น้ำเปล่าไหม
นี่ครับ
โอเคเอาขวดหนึ่งฮะ บันไดมันมีกี่ขั้นฮะ
พันสี่สิบเก้าขั้น
พันสี่สิบเก้าขั้นส่วนมากเขามาปีนตอนช่วงไหนฮะ
ตอนเช้ามันจะอากาศ
ตอนเช้าตอนนี้ตอนบ่ายโอ้ได้น้ำมาแล้วฮะ ตกสวยน้ำก่อนเลยไม่งั้นตายอ่านี่คือวิวข้างบนนะฮะ โอ้ สูง มี หนึ่งพัน สี่สิบเก้าขั้นต้องบวกลงกับอีก เป็น สองพัน ตอนนี้ต้อง เซฟพลังงานก่อน โอเคครับขอนั่งพักสักสิบนาทีก่อนนะฮะ ให้ร่างกายมันกลับเป็นปกติ เอ้ยไงโบ แบล็ก this black มากินติมไหมลูกกินไม่เป็น กินติมไหม บอกกินไม่เป็นกินคำ
ตามสไตล์ นี่ ในเวลาที่เราจะต้อง เดินลง <laughs> เดินขึ้นแล้วก็ต้องเดินลงครับโอ้โหวิวโคตรสูง โอเคกราบไหว้สักการะ นะครับผมสาธุ โอเคเสร็จภารกิจครับผมต้องเดินลงครับ หนึ่งพัน ขั้นจัดไปไอ้น้องเลย เวลาลงมันไม่เหนื่อยเท่าตอนขึ้นวะตอนขึ้นมันชันใช่ไหมตอนลงอ่ะมันลงแบบเนี้ย เนี่ย เดินลงเลยอ่ะสบายจัดอ่ะเออ <laughs> โอเคเดินลงแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะ ถึงข้างล่างแล้วทุกคน <laughs> เกือบไม่รอดอดมยาดมก่อนเห็นหัวพญานาคแล้ว <laughs> เฮ้ยเร็วมากตอนลงเร็วมากทุกคน เรียบร้อยทุกคนนะ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้นเดินขึ้นเดินลงแปดสิบกว่าขั้นอ่ะหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแล้วกันนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้ ขาสั่นกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อให้ผมไปซื้อขาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายวิขาสั่น ขาสั่นจริงสั่นมาก
Searching for a way out, but there's no way to escape. Chasing all your demons and they're laughing in your, laughing in your face, laughing in your face, laughing in.